ทั้งหมด 21 หยวนค่ะ ไว้มาใหม่นะคะ ออกมาได้แล้ว ถ้าคิดจะหนีก็อย่ามาโทษฉันทีหลังก็แล้วกันว่าทำไมทำตัวหยาบคายกับนาย สวัสดีครับคุณฝานปิง วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ แน่นอนว่า นายใช่ไหมที่อัปโหลดคลิปของฉันกับใจจือนะ ตามกฎหมายของจอมยุทธ ฉันในตอนนี้สามารถมอบทางเลือกให้นายได้ว่าจะได้มีชีวิตต่อ หรือฆ่านายดี ต่อให้นายจะไม่ต้องการก็ตาม ออร่าน่ากลัวชะมัดเลย ไว้ชีวิตหรือว่าตายงั้นเหรอ ไม่เอา ฉันไม่เอาเด็ดขาด ฝาน ไม่สิ คุณฝานปิง ค่อยๆคุยกัน พูดจาดีๆกันนะครับ แต่แน่นอนว่าฉันไม่ใช่คนที่คิดเล็กคิดน้อยขนาดนั้น ตราบใดที่นายทำอะไรบางอย่างให้ฉัน ฉันก็จะไม่เอาเรื่องนี้กับนาย เรื่องอะไรเหรอครับ ฉันจะยอมให้นายถ่ายคลิปฉันตอนสู้กับคนอื่นก็ได้ นายอยากได้แบบนั้นใช่ไหมล่ะ ไม่อยากก็ได้เงินเพิ่มเหรอ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นที่ฉันจะทำในตอนนี้หรอก หลังจากที่ปล่อยข่าวออกไปไม่นานก็มีการตอบกลับจากคนที่ดูแลพื้นที่เหล่านั้น เป่ยเหอทัวริ่งรีสอร์ทประมูลมาที่ 5 ล้าน แต่ราคาจะไม่ค่อยน่าพอใจ แต่ก็ถือว่านี่จุดเริ่มต้นที่ดี จนต้องทำให้ทุกคนได้เห็นผลลัพธ์ให้ได้ก่อน ครั้งนี้คู่ต่อสู้เป็นถึงประธานของสมาคมจอมยุทธของจังหวัดเหอเป่ย ลำดับที่ 41 ความแข็งแกร่งต่างกันเกินไป แต่เพื่อที่จะสร้างภาพและได้ให้เวลาต้าหลี่อธิบายการต่อสู้เลยจบลงภายใน 15 นาที วิดีโอของต้าหลี่ถือว่าดีมาก และพออัปโหลดลงบนอินเทอร์เน็ต ก็ได้รับความนิยมล้นหลาม ตอนนี้คนส่วนใหญ่ได้ให้ความสนใจในการ เส้นทางการท้าทายประลองของฉัน ต่างก็สงสัยกันว่า ฉันจะสามารถขึ้นเป็น1ใน 3อันดับแรกได้หรือเปล่า อีกอย่างเราเองก็ส่งจดหมายเพื่อจะขอท้ากับ อีเฉินที่อยู่ในลิสต์รายชื่ออันดับที่ 5 แล้ว เป็นถึงรองผู้จัดการทั่วไปแห่งในเครือโวปาย และเขาไม่ได้โง่ในเรื่องของเส้นทางธุรกิจ เขารู้ทันทีว่าฉันหมายความว่าอะไร เราจะจ่ายให้ 8 ล้านจากการต่อสู้ที่จัตุรัสโวปาย วันที่ 19 กรกฎาคม ห้องพักของโรงแรมโวปายถูกจองเต็มทุกห้องพัก และพื้นที่จัตุรัสกลางเมืองก็เต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามา ธุรกิจก็ส่วนธุรกิจ การเรียนรู้ส่วนการเรียนรู้ ยีเฉินยังต้องรวบรวมโมเมนตัมและยังไม่ได้ปล่อยของออกมาทั้งหมด และเมื่อการต่อสู้ดำเนิน มาถึงตอนจบ พวกเราทั้งคู่ต่างก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส และฉันก็อาศัยพละกำลังเฮือกสุดท้ายที่กลับมาชนะเขาได้ในที่สุด เจ้าเด็กหัวใส พวกเราเป็นถึงบุคลากรชั้นยอดของโลกจอมยุทธนะ ทำไมต้องให้พวกเขาเสียเงินตั้งเยอะแยะขนาดนี้เพื่อมาดูเธอด้วย ที่เธอมาที่นี่เพื่อที่จะฝึกโมเมนตัมหรือว่ามาโฆษณากันแน่ฮะ แหมอาจารย์ การจะอัพระดับขึ้นทันทีมันต้องใช้เงินเหมือนกันนะครับ อีกอย่างผมก็สู้เต็มที่ แต่ยังชนะอีกด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ชนะเท่านั้น ยังทำเงินได้อีก ถ้าเธอทำเรื่องให้มันยุ่งยาก มีหวังรอบถัดไปเธอสู้กับหลินอี้อี้ อย่าคิดว่าเขาจะปล่อยให้เธอชนะได้ง่ายๆนะ เธอสามารถฆ่าพวกแรงอันดับ4ในถ้ำได้แสดงว่าความแข็งแกร่งของเธอไม่ใช่เล่นๆหรอกนะ ถ้าเกิดนายแพ้ขึ้นมาในรอบนี้ก็คงจะเรียกว่านายว่าแข็งแกร่งไม่ได้หรอก ถ้าเกิดนายเจอหลินอี้อี้ก็คงชนะนางได้ยาก อาจารย์นี่ผมไม่ได้จะโม้นะ แต่ทั้งด้านพละกำลังค่าเลือดความแข็งแกร่งทั้งพลังจิตของผมน่ะเหนือกว่าคนอื่นๆอีกนะครับถึงจะมีข้อบกพร่องในเรื่องความแข็งแกร่งอยู่บ้าง แต่ฐานของผมยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ และในระหว่างทางฝึก ผมค่อยฝึกฝนข้อบกพร่องที่ว่าพวกนั้นจนตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วเจียงเหวอหลินอี้อี้งั้นเหรอ ผมไม่กลัวหรอก ผมเองก็หวังว่านะ ว่าเธอจะทำให้ผมรู้สึกกดดันได้มากขนาดนี้ เจ้าเด็กนี่ตอนนี้ดูเหมือนจิตใจจะแข็งแกร่งขึ้นมาหน่อยแล้วนะ ครูก็แค่จะเตือน แค่นั้นแหละ มิตรภาพต้องมาเป็นอันดับแรกก่อนเสมอ ตอนนี้การดวลระหว่างฝานปิงและหยีเฉินจะถูกบันทึกเอาไว้ที่นี่ให้ทุกคนดูด้วยนะครับ มีข่าวลือบนอินเทอร์เน็ตว่าหลินอีอี้เป็นจอมยุทธที่สวยที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง แต่น่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ ในการแข่งแลกเปลี่ยนการต่อสู้ครั้งก่อน หานชูดูเหมือนจะพ่ายแพ้ให้กับเฉินหยุนซี แต่ยังลือกันอีกว่าหานชูกับหลินอีอี้นั้นเป็นแฟนกันด้วยนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างโม่หวานฝานปิงและเฉินหยุนซีนั้นยังคงไม่ชัดเจน ที่จะเรียกว่าศึกล้างแค้นหรือเปล่านะหลินอีอี้นั้นสามารถเอาชนะ ผีเหี่ยวปิวจากจอมยุทธจากลัทธิชวนหูได้ และเขาจะเอาชนะฝานปิงได้ด้วยหรือเปล่า แรงรักและแรงเกลียดจะเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้หรือเปล่านั้น เพราะงั้นคอยติดตามรายงานพิเศษจากผมเรียวต้าหลีด้วยนะครับ ศึกล้างแค้น งั้นเหรอ เป็นแฟนกับหานชูอย่างนั้นเหรอ ถ้านายชอบฉันจริงๆก็พูดมาสิยะ นี่พี่หลิน พี่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงล่ะครับ หานายหมายความว่ายังไง จะบอกว่าฉันน่าเกลียดหรือไงยะ ฉันคนนี้เป็นที่รู้จักว่าสวยที่สุดในหมู่จอมยุทธเลยนะ นายไม่เห็นด้วยหรือไง นี่หลินอีอี้เธอแน่ใจนะว่าอยากจะสู้ฝานปิงนะ ประธานสมาคมมหาวิทยาลัยจอมยุทธเจียงหวอ ขนาดชินเฟินซิงยังไม่กล้ามาท้าทายฉันสู้เลยทั้งที่เขาก็เดินสายสร้างร่างไร้เทียมทานอะไรนั่นเหมือนกัน และนายคิดว่าฝานปิงคือคู่ต่อสู้ของฉันหรือไง ฉันหัวเสียเรื่องนี้มาตั้งแต่เช้าแล้ว ถ้านายไม่ว่าอะไร ฉันก็อยากจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองเหมือนกัน ในสายตาของฉัน เฉินซีเฟินและเกาเชียง สังกัดกรมทหารยังเหมาะที่จะเป็นคู่ต่อสู้มากกว่าเลย พวกเขาผ่านการต่อสู้มาตั้งเยอะ ประสบการณ์การต่อสู้ของเขานั้น คือสิ่งที่ฉันอยากได้ ฝานปิงเองก็ดูเหมือนจะเป็นผู้นำคนต่อไปของโม่โหวนะ ยังไงก็ อย่าประมาทจนเกินไปก็แล้วกัน ระดับความแข็งแกร่งของมหาวิทยาลัยจอมยุทธเองก็ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของความแข็งแกร่งของนักเรียนเป็นหลัก ถึงแม้ว่าเธอจะพ่ายแพ้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแรงอันดับ3ในมหาลัยเราจะเทียบไม่ได้กับจอมยุทธโม่โหแต่ถ้าเธอแพ้ติดติดกัน มันก็ไม่ง่ายเลยนะที่จะหาเหตุผล เมื่ออธิบายให้กับทางมหาลัย ก่อนหน้านี้มันเป็นเพราะฉันแพ้ในการแข่งขันการแลกเปลี่ยนการต่อสู้ ตั้งแต่เทอมหน้าเป็นต้นไป มหาลัยของเราจะมอบเงินทุนของกระทรวงศึกษามากกว่า 10% ให้กับโม่โหวทุกปี ซึ่งมันไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลยนะ งั้นนายก็รอฉันซัดหน้าหมอนั่นก็แล้วกัน ฉันได้ยินมาว่าฝานปิงชอบทำร้ายผู้หญิงด้วยนี่ เพราะงั้นครั้งนี้แหละ ฉันจะทำให้หมอนั่นได้รู้ซึ้งว่าผู้หญิงอย่างเรา ไม่ได้อ่อนแอ ประธานมีจดหมายท้าแข่งมาจากฝานปิงของมหาลัยโม่โหวเลยครับ จดหมายท้าแข่งเหรอ ได้ยินมาว่าหมอนั่นไปท้าแข่งกับโรงเรียนทหารในหยางเหมิง กับหมู่บ้านหยางหยาง กับหมู่บ้านชานหยางแบบซึ่งหน้าเลยนี่ ชิจะเอาเจียงหวอของพวกเราไปเทียบกับที่อื่นได้ยังไง ที่นี่มีแรงอันดับ3ขั้นสูงสุดมากกว่า20คนเลยนะ ฝานปิงหมอนี่ยังกล้าโผล่หน้ามาที่ประตูมหาลัยเราตรงๆแบบนี้เลย นี่เขาคิดว่าพวกเราไม่มีปัญญาจัดการเขาหรือไงกันอ๋อที่แบบนั้นไม่เห็นจะสะดวกให้เดินทางให้เข้าออกเลยนี่ครับ เมื่อไหร่เขาได้บอกไหม วันที่25พรุ่งนี้เช้าของวันมะรืนนะ มีที่ที่เหมาะกับการต่อสู้ตั้งเยอะแยะในเจียนวอทำไมถึงเขาเลือกสวนสนุกแฮปปี้ วอลเล่นะ ถึงตอนนั้นให้เรียกพวกอาจารย์ไปกับพวกเราสัก 2-3 คนกันไว้เผื่อ ฝ่ายนั้นเล่นโกงกับพวกเรา แบบนั้นมันไม่ถูกไม่ใช่หรือไง แค่ระวังเอาไว้ก่อน ตอนนี้ฝ่ายนั้นคงรีบอยากจะพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเอง และการเอาชนะเจียนหวอในตอนนี้ คือวิธีที่ดีที่สุดและเร็วที่สุด ตอนนี้พวกปีหนึ่งของเรายังไม่มีรายงานติดอันดับอะไรเลย แต่กลับมีนักเรียนจอมยุทธปีหนึ่งแรงอันดับ3แต่ยังมีร่างกายไร้เทียมทานจากโม่โหว มาขอท้าแข่ง เธอรู้ไหมว่ามันหมายความว่าไง เมื่อคนข้างนอกเชื่อว่าเจียงหวอไม่ได้แข็งแกร่งเทียบเท่ากับโม่โหวก็ย่อมมีทางเป็นไปได้ที่จะทำให้มีนักเรียนบางคนเปลี่ยนไปเข้าเรียนที่โม่โหว ที่ประธานพูดก็มีเหตุผลนะ เพราะงั้นก็เลยต้องป้องกันเอาไว้ก่อนสินะ สวัสดีคุณลูกค้าสวัสดีค่ะ สวนสนุกแฮปปี้วอลเรแห่งเมืองเจียงหวอได้โอนเงินจำนวน 15 ล้านหยวนเข้าบัญชีคุณลูกค้าหมายเลขลงท้าย 5918 เวลา 4:30 น วันที่ 24 กรกฎาคม 2009 โปรดตรวจสอบจำนวนเงินให้เรียบร้อยว่าได้รับหรือไม่ธนาคารหยางเฉิน ได้เงินจากค่าสปอนเซอร์ของสวนสนุกแฮปปี้วอลเรมาเลย ภายในครึ่งเดือนได้เงินมา 28 ล้านแบบนี้บริษัทหยวนฟางของฉันก็เปิดต่อได้แล้วสินะ อะไรมันจะดีขนาดนั้นได้แข่งกับหลีอี้อี้ด้วย ปู่ฉันยังเคยบอกเลยนะว่าต่อให้เป็น2อันดับแรกของแรงอันดับ3ที่อยู่ในสังกัดกรมทหารก็อาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเธอเลยก็ได้ ถ้านายเอาชนะหลินอี้อี้ได้นายก็จะอัพระดับขึ้นเป็นแรง4เลยไหม ก็ไม่หรอก ถ้าเธอจะทำให้ฉันล้มเหลวในการใช้วิชาเจ็ดดาบฟาดฟัน ฉันจะท้า แข่งแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ และถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็ไม่สำคัญหรอกว่าอีกสองคนในสังกัดกรมทหารจะมาขอท้าหรือไม่ก็ตาม ยังไงคนพวกนั้นก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันอยู่ดีเจ็ดดาบฟาดฟันนั่นเหรอ นายวิชาดาบโลหิต ของนายสามารถฟันได้ถึง7 ครั้งแล้วเหรอ เปล่ายังทำไม่ได้หรอก ถ้านายเชื่อว่าตัวเองทำได้นายก็ทำได้แน่ งั้นนายจะทำท่ามั่นใจอะไร แบบนั้น ฉันเองก็อยากทำได้ตั้ง7 ครั้งมั้ง แต่ไม่แน่นะว่าถ้าเป็นหมอนี่ก็อาจทำได้จริงๆก็ได้ งั้นฉันไปก่อนนะ พวกหยุนซีจะมาพรุ่งนี้ พวกเราไปเชียร์นายพร้อมกันพรุ่งนี้นะ เธอจะมางั้นเหรอ บ้านเธออยู่ที่เจียนหนานนะ ใกล้กับที่นี่ แน่นอนว่ายังไงเธอก็ต้องมาดูนายอยู่แล้ว อีกอย่างมีข่าวลือบนอินเทอร์เน็ตว่านี่เป็นศึกล้างแค้นของปู่ของเธอเองก็รู้เรื่องนี้ด้วย อาจารย์เฉินดูโกรธมากเลย แถมยังบอกอีกนะว่าจะมาดูด้วย ถ้ามีการปะทะขึ้นมา ก็เป็นไปได้ว่าเขาต้องเป็นคนเก็บกวาดเรื่องพวกนี้นะ งั้นเหรอ ไม่รู้เลยแฮะ ชิปแล้ว หลิวต้าหลี่ดันใส่ไข่ไปเองตั้งเยอะ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของฉันแล้วนะตอนนี้เราก็ทำวิชาหกดาบฟาดฟันได้แล้ว และเราอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลินอี้อี้ เราต้องพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ การอัพความแข็งแกร่งของกระดูก ทั้งตัว 51 ชิ้นจำเป็นต้องใช้เงินถึง 51 ล้าน อย่างน้อยก็ต้อง 53 ล้าน ตอนนี้ก็ยังเหลืออีก 6 ล้าน หลิวต้าลี่เรื่องแชร์คลิปลงบนเว็บล่ะ ฉันเองก็ดูคลิปไปตั้ง 2-3 คลิปแล้ว แถมตอน การกดเล่นซ้ำตั้งหลายล้านครั้ง แบบนี้ก็จะมีกำไรตั้งหลายสิบล้านเลยนะ ใหญ่ เรื่องมันไม่จริงทั้งหมดหรอกนะครับ นี่มันขึ้นว่าคนดูหลายล้านคนนะมันมีบางส่วนที่ทางเว็บไซต์เป็นคนเพิ่มขึ้นมาเอง การจ่ายค่าตอบแทนมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นด้วย ยังไงทางเว็บไซต์ก็ต้องหักเงินจากเราไปบางส่วนอยู่ดี และส่วนที่เหลือก็คือเงินที่เราจะได้จริงๆ ไม่ต้องทำมาเป็นขี้เหนียวเลยนะ เอาเงินมาให้ฉัน10 ล้าน อีกอย่างฉันไม่ได้ขอให้พวกเขาเก็บค่าโฆษณาเยอะขนาดนี้สักหน่อย นั่นมันเยอะเกินไปนะครับ ฉันจะบอกอะไรให้นะ มีจอมยุทธระดับปรมาจารย์หลายคนที่ต้องการจะสะสางบัญชีกับนายอยู่ ดังนั้น ถ้านายไม่อยากจะถูกอัดจนและเป็นไส้กรอกแล้วก็คิดดูให้ดีๆก็แล้วกัน ปรมาจารย์งั้นเหรอครับ ปู่ของหยุนชีเป็นระดับปรมาจารย์ซึ่งเขาไม่มีทางปล่อยให้นายหนีไปได้แน่หลังจากที่มีเรื่องซุบซิบกันเกี่ยวกับเธอเท่านั้น ฉันเป็นคนบอกให้นายปล่อยคลิปได้ก็จริง แต่ก็เท่ากับว่านายมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่แล้ว และถ้าฉันเปิดเผยเรื่องของนายปรมาจารย์หลายร้อยคนทั้งเหนือและใต้ก็ โถ่เฮ้ยพี่ฝานผมไม่สนใจเรื่องเงินแล้วก็ได้ครับ ผมจะเอาแค่8 ล้านส่วนที่เหลือผมยกให้พี่หมด โอเคไหม อย่าบอกพวกเขานะ นี่ฉันไม่ได้คนแบบนั้นนะ แล้วฉันจะไม่ให้กำไรนายได้ยังไง เมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้ ฉันจะเอา 6.5 ล้าน ส่วนนายเอาไป 1.5 ล้านก็แล้วกัน แล้วก็ไม่ต้องมาต่อรองกับฉันด้วย ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ขอบคุณมากครับ เรียบร้อย <coughs> ปรมาจารย์นี่เหรอนี่ เห็นเราโง่หรือไง ระดับปรมาจารย์แบบนั้นจะมาหาตัวฉันแค่แรงอันดับ3ได้ไงเจอ แถมบอกว่าจะมาสะสางบัญชีอีก นี่แกคิดจริงๆหรือว่าหลิวต้าหลี่คนนี้จะกลัวนะ ได้มาตั้งหลายล้านแม่งก็เอาไปตั้ง 6.5 ล้านแล้ว ฝานปิงเจ้าเด็กนี่ยังไม่ได้เซ็นสัญญากับฉัน เพราะงั้นเขาจะเช็ค account ของฉันไม่ได้ พรุ่งนี้จะต้องเป็นการแข่งที่ดุเดือดที่สุด แล้วก็คงทำเงินได้มากที่สุดแล้ว ไว้อัพเสร็จค่อยออกไปก็ยังไม่สาย หวังว่าหมอนั่นคงจะไม่มาตามล่าฉันเพื่อที่จะเอาเศษเงินเล็กๆนี่หรอกนะ นี่มันรู้สึกดีมากเลย คนเยอะชะมัดเลยมาดูละครลิงหรือไงกันเนี่ย ผมสงสัยการที่ฝานปิงก้าวหน้าได้เร็วขนาดนี้เป็นเพราะความกล้าที่สู้ของเขา ด้วยหรือเปล่านะเรื่องต่อสู้ต่อสาธารณชนแบบนี้ภายในคงเต็มไปด้วยความกดดัน มหาศาล บางทีที่นี่อาจจะเป็นการฝึกของเขาหรือเปล่านะ เขาเป็นพวกมั่นใจในตัวเองว่าตัวเขาสามารถแสดงพลังที่สุดยอดออกมาได้ต่อให้อยู่ในสายตาของประชาชนก็ตาม และเขาเองก็ไม่มีความกลัวว่าตัวเองจะพ่ายแพ้ ยึดมั่นในความตั้งใจของตัวเองเพื่อจะทำลายความสิ้นหวังพวกนั้น นี่ก็ถือเป็นการฝึกอย่างหนึ่งของคนที่จะเป็นจอมยุทธงั้นเหรอ งั้นก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเขาถึงได้เลือกที่มันสะดุดตาแบบนี้ ดูบนนั้นสิ มีคนอยู่บนฟ้าด้วย นี่สิที่เขาเรียกกันว่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่เป็นความแข็งแกร่งนะ อิจฉาจังเลย ฉันเองก็อยากจะบินได้แบบนั้นบ้างจัง เจ้าเด็กจากโมโหคนนั้น ไม่เลวเลยนะ จอมยุทธต้องไร้ซึ่งความกลัวแบบนี้แหละ ผู้อำนวยการของมหาลัย จอมยุทธแห่งเมืองเจียงหนาน เฉินเหยาถิง จอมยุทธแรงอันดับ7ขั้นสูงสุด เรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดบอกไปว่าเจ้าเด็กนี่ได้ค่าสปอนเซอร์ไปเป็นล้านแล้วก็ เขายังคงคิดแบบนั้นอยู่ไหมนะ ลินอี้อี้ออกมาสู้กันได้แล้วจะเอาแต่ซ่อนตัวไปทำไม นั่นเหรอ ซ่อนตัว ฝานปิง ฉันจะบอกอะไรให้นายนะ ไม่มีค่าพอที่จะสู้กับฉันด้วยซ้ำ แต่นายก็ยังส่งจดหมายมาเชื้อเชิญฉันถึงหน้าประตูอยากมาโทษฉันทีหลังแล้วกัน ถ้าเกิดนายดันไร้ความสามารถซะเอง ตัวเล็กนิดหน่อย แต่การพูดจานี่ไม่ใช่ย่อยๆเลยนะ ทำไมนายว่าอะไรนะ นี่นายหาว่าฉันตัวเล็กนั่นหรอ ฮ่าฮ่าฝานปิงหมอท่านตายแน่ พี่หลิงไม่ชอบให้ใครพูดว่าตัวเล็กซะด้วยสิ ไปลงนรกซะ หืม เร็วมาก เจ้าเด็กนี่ไวมาก วิชาก้าวย่างเป็นวิชาที่เหมาะจะฝึกจริงๆ มากกว่าดีซะอีก ฝานปิงไวมาก คงเป็นเรื่องยากสำหรับอีอี้ที่จะเอาชนะเขา หัวหน้าฟู่ครับ แต่ถ้าเขา เอาแต่พึ่งความเร็วแบบนี้หลินอี้อี้อาจจะเป็นฝ่ายชนะก็ได้นะครับ เล่นพอหรือยัง จะรีบอะไรขนาดนั้น ลองสู้แบบสุดกำลังหน่อยสิ ที่จริงก็แอบผิดหวังนิดหน่อยนะ ที่ได้ยินว่านี่คือ คำที่ออกมาจากปากของเธอนะ ระเบิด ฉันรอเวลานี้มาตั้งนานแล้ว หกดาบฟาดฟัน ขนาดใช้ดาบบล็อกการโจมตีของเธอยังเจ็บขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฝานปิงกลยุทธ์ของนายมีแค่นี้เองหรือไง หรือว่าขุดออกมาจากหมดก้นกล่องแล้วหกดาบฟาดฟันของนายน่ะมันง่อยมากแถมยังมีช่องว่างตั้งเยอะ นี่ล้อกันเล่นใช่ ประเมินความแข็งแกร่งของพลังจิตตัวเองสูงเกินไปสินะ ถึงแม้ว่าหลินอี้อี้จะไม่ได้มีพลังจิต แต่เขาสามารถล้มศัตรูได้ด้วยพลังวิญญาณของตัวเอง กลายเป็นว่าพลังจิตของฝานปิงคือจุดอ่อนไปซะแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องตลกแล้วนะ ถ้าได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ร่างกายอาจจะถูกทำลายไปเลยก็ได้ ผมจะลงไปดูเขาหน่อย นาย ไม่เป็นอะไรใช่ไหมเนี่ย แน่นอนว่าไม่เป็นไร เมื่อกี้เธอคิดว่าฉันใช้พลังจิตโต้กลับเก่งไหมล่ะ ถึงจะไม่เป็นอะไรแต่ก็ยังวางใจอะไรไม่ได้ตอนที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อกี้ แล้วได้ฟื้นฟูพลังจิตกลับมานิดหน่อยแล้ว อาจารย์หลี่เคยบอกว่าไม่ให้ฟื้นฟูพลังปราณในการต่อสู้ แต่เขาไม่ได้บอกนี่ว่าห้ามฟื้นฟูพลังจิตนะ ถูกไหม น่าสนใจดีนี่ อย่าคิดว่าใช้พลังจิตครึ่งๆกลางๆแบบนั้น และจะมาขัดขวางคนอย่างฉันได้นะ ไม่มีเหตุผลเอาซะเลยนะ ไม่ต้องห่วงฉันจัดการเธอโดยที่ไม่ต้องใช้พลังจิตก็ยังได้ ความเร็วในการฟื้นฟูของแรงระดับ3ขั้นสูงสุดกลายเป็นว่า เร็วขึ้นมาก แถมจุดที่ซี่โครงร้าวเอง ก็ได้รับการฟื้นฟูแล้วด้วย ไม่เจ็บเท่าเมื่อกี้แล้ว เด็กนั่นมีอะไรผิดปกติไหมครับ ถึงแม้ว่าค่าการโจมตีทางพลังจิตของฝานปิงจะสูงมาก แต่ตัวเขาเองก็ถือว่าแข็งแกร่งมากเหมือนกัน เขาแข็งแกร่งกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ซะอีกนะ แถมยังฟื้นตัวได้ทันทีหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บด้วย ขนาดพลังจิตของแรงระดับ6ขั้นสูงสุดบางคนยังอ่อนกว่ามาก แถมยังไม่ง่ายเลยที่เอามาใช้ในช่วงเวลาต่อสู้ เมื่อศัตรูรับรู้และทำลายพลังจิตของนายได้ นายจะโดนโต้กลับแบบหนักหน่วงทันทีเลยล่ะ ต่อให้เป็นระดับปรมาจารย์ถ้าหากพลังจิตถูกกั้นไว้ ก็มีเหลือเพียงแค่วิธีเดียวที่จะเอาชนะได้ ตราบใดที่เราไม่ใช้พลังจิตเข้าสู้ ก็ไม่นับว่าเป็นการรังแกกันใช่ไหมล่ะ แถมยายนี่ยังแข็งแกร่งเป็นบ้า ก็ไม่ได้กังวลหรอกนะว่าจะเอาชนะไม่ได้ เพียงแต่ต้องระวังเอาไว้หน่อย เพราะดูทรงแล้วยายนี่น่าจะเล่นเราหนักแน่ ไอ้ไก่อ่อนเอ้ย นี่น่ะเหรอ ฝานปิงคนที่มีข่าวหรือว่าเชี่ยวชาญในการต่อยกับผู้หญิงนั่นเหรอ หรือว่านายไปต่อยตีกับพวกป้าๆกันล่ะ เป็นพวกเด็กอวดเก่งซะส่วนใหญ่ แต่อย่าพูดถึงจะดีกว่า นี่เธอเป็นผู้หญิงได้เหรอเนี่ย เจ้าหมอนี่ วันนี้จะต้องเป็นวันตายของนาย ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้รับบาดเจ็บมาก แต่ก็มีการเหนื่อยล้าอยู่พอตัว ไม่ว่าจะทั้งพลังปราณหรือว่าด้านร่างกายก็ตาม อี้อี้น่าจะถึงขีดจำกัดแล้วล่ะ ท่านั้นมันอย่างกับตอนที่เหล่าชินใช้สู้กับแรงอันดับ4ในตอนนั้น วิชาโลหิตเจ็ดดาบฟาดฟัน เจ็ดดาบฟาดฟันงั้นเหรอ ฉันยังไม่อยากถูกเธอฆ่าตายตอนนี้หรอก ดาบโลหิตเจ็ดดาบฟาดฟัน ฝานปิงนายคงจะรู้สึกอายแย่ละสิ ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าต้องมาพ่ายแพ้ผู้หญิงแบบนี้นะ เอ๊ะวิ่งหนีต่อไปสิหนีออกจากสวนสนุกนี่ไปเลยสิชะมัด ไม่ใช่ว่าวันนั้นเราก็ ทำหกดาบฟาดฟันได้ไม่ใช่หรือไง แล้วทำไมวันนี้ถึงทำแบบเจ็ดดาบฟาดฟันไม่ได้ล่ะ หรือว่ามันจะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบในการฝึกเหมือนกัน ตอนหมัดสายฟ้าหรือเปล่านะ เจ้าเด็กบ้าครูโมโหแล้วนะ ส่งสัญญาณเสียงหน่อย การรวบรวมกันเป็นหนึ่งของพลังปราณและวิญญาณคืออะไรฮะ แค่พลังจิตไม่ได้สามารถโค่นล้มศัตรูได้ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไร้ประโยชน์สักหน่อยนะ แต่เดิมทีพลังวิญญาณก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายอยู่แล้ว มันจะไปเป็นของแปลกปลอมได้ยังไงกันล่ะ อาจารย์หลีพูดถูก เรามัวแต่โฟกัสว่าจะจัดการผู้หญิงคนนั้นยังไง นี่เราคิดมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย วิชาดาบโลหิตเจ็ดดาบฟาดฟัน ตะโกนมันเข้าไปเถอะ คิดว่าตัวเองทำแบบเดิมแล้วจะได้ผลหรือไง พลังปราณในตอนนี้มีไม่มากพอที่จะทำกระบวนท่าสุดท้าย เพิ่มอีกนิดหน่อยก็แล้วกัน ครั้งนี้ถ้าเกิดเราไม่ใช้ระบบแล้วก็กำไรที่ได้มาก็อาจไม่คุ้มกับการสูญเสียก็ได้ ใช้สินทรัพย์มูลค่า 90,000 หยวน พลังปราณเพิ่มขึ้น 90 เครดิต อีอี้รุ่นพี่ เอาจริงเหรอเนี่ย นี่นายทำท่าเจ็ดดาบฟาดฟันได้แล้วจริงๆเหรอ ก็อย่างที่บอก ฉันไม่อยากจะฆ่าเธอหรอกนะ พวกเราทั้งคู่ต่างก็เหนื่อยมากแล้ว งั้นขอดูหน่อยซิว่าเธอจะสู้ได้อีกไหม อีกอย่างฉันไม่ได้คิดว่าจะรังแกเธอหรอกนะ มาสู้กันแบบประชิดตัวกันดีกว่าไหมล่ะ สู้กันแบบระยะประชิดงั้นเหรอ นี่นายคิดจะหาวิธีเอาเปรียบฉันคนนี้อย่างนั้นเหรอ ก็เอาสิพี่สาวคนนี้จะล้มนาย แบบนี้เรียกขี้โกงหรือเปล่าเนี่ย เรียกว่าโกงไม่ได้หรอก นี่ไม่ใช่การต่อสู้ที่เอาถึงชีวิต เป็นแค่กลยุทธ์อย่างหนึ่งของเขาเท่านั้น ฝานปิงเองก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะ ไขกระดูกของเขาเองก็ได้รับการอัพระดับแล้วด้วย ทั้งพลังจิตและไขกระดูกของเขาสูงเทียบเท่ากับแรงระดับ 6 แล้ว เผลอๆอาจจะก้าวไปถึงแรงระดับ 7 เลยก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะปู่ เมื่อกี้ผมไม่ได้ยินผิดไปใช่ไหม นี่ปู่บอกว่าหมอนี่สามารถขึ้นไปแรงระดับ 6 หรือ 7 ได้เลยนะ ใช่ ไม่ใช่แค่ทักษะของเขาที่เพิ่มขึ้น ถึงเขาจะหัวไวก็จริง แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ข้ามขั้นไปถึงขนาดนั้นหรอกใช่ไหมครับ แรงระดับ 6 หรือ 8 มีความแตกต่างคือร่างกายทองคำ การสำเร็จ ร่างกายทองคำของแรงระดับ 8 ได้นั้น ต้องทำให้ไขกระดูกทั่วร่างกายและอวัยวะภายในเปลี่ยนสภาพก่อน เส้นพลังลมปราณของเขาเปลี่ยนไปแล้ว 3 ส่วน และพลังจิตของเขาเองก็อยู่ระดับมาตรฐานแล้วด้วย จอมยุทธแรงระดับ 7 กระดูกทั้งหมดยกเว้นส่วนกะโหลกและอวัยวะภายในถูกอัพระดับ หมดแล้ว เส้นพลังปราณเปลี่ยนไปแล้ว 3 ส่วน เงื่อนไขที่ฝานปิงมีอยู่ตอนนี้ยกเว้นส่วนกะโหลกกระดูกทั้งหมดและไขกระดูกได้รับการยกระดับแล้ว พลังจิตอยู่ในมาตรฐาน ด้วยเงื่อนไขเขา แต่ตอนนี้ก็จะอัพระดับไปถึงแรงระดับ 7 นะ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอก แค่นี้ก็พอที่จะเรียกว่าเขามีร่างกายทองคำเลยนะ อาจารย์ลี ตอนแรกฉันเองก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ ที่จริงฝานปิงเขาอัพกระดูกทั่วทั้งร่างกายแล้ว เหลือแค่ส่วนกะโหลกเท่านั้นเอง ถ้าจำไม่ผิด ตอนที่ฉันเจอเขาครั้งล่าสุดกระดูกลำตัวของเขายังไม่ได้รับการอัพระดับเลยนี่นะ บางทีเราอาจจะต้อง เอาตัวเขามาผ่าศึกษาดูสักหน่อยดีไหมนะ แล้วทำไมสองคนนี้ถึงต่อสู้กันหนักหน่วงกันเมื่อกี้นี่อีกล่ะ แถมยังไม่ใช้อาวุธด้วย ร่างกายของจอมยุทธระดับ3แทบจะสร้างความเสียหายไม่ให้ได้เลย แต่ถึงจะสู้กันโดยไม่ใช้อาวุธ พวกเขาก็ไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นหรอกนะ น่าอิจฉาจังฉันฝึกมาตั้งเป็น10 ปีแน่กว่าจะขึ้นมาอยู่แรงอันดับ2ได้ นี่นายหลิวต้าหลี ไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงไม่เข้าไป ถ่ายข้างในล่ะ นายนี่เจ๋งดีนี่ ฝานปิงถึงได้กล้าทำแบบนี้กับผู้หญิงตัวเล็กๆได้ลง แต่ฉันไม่เอานายถึงตายแล้วนะ ฉันจะไม่ยอมให้การแข่งในวันนี้จบลงเด็ดขาด ถ้าเราเล็งไปที่หัวแล้วก็ป่านนี้เธอตายไปแล้ว ตัวเธอไม่ได้ยืดหยุ่นขนาดนั้นสักหน่อย แถมยังง่ายต่อการโจมตีอีก และแน่นอนว่าตรงส่วนอกเป็นจุดที่สำคัญในการโจมตี ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยนะ ดาบฟาดฟัน7ครั้งของฝานปิงน่ะทำให้หลินอี้อี้บาดเจ็บหนัก แถมยังลามไปถึงอวัยวะภายใน ความแข็งแกร่งของทั้งร่างกายเขา กับเธอไม่ได้มีเท่ากับ ฝานปิง พวกนั้นไม่จำเป็นต้องต่อสู้กันต่อก็ ชานาโล มันยังไม่จบหรอกนะ อีอี้พอได้แล้วล่ะ ฝานปิงเองก็ทำได้ดีมากเช่นกัน แต่ถึงอย่างไรถ้าเกิดว่านายต้องการที่จะเป็นจอมยุทธแรงอันดับ3ขั้นสูงสุดแล้วก็ ประสบการณ์ในการต่อสู้ถือว่านายน้อยไปนะ ประธานงั้นคนคนนี้คือหลี่ฮานซอง ประธานนักเรียนของชมรมจอมยุทธแห่งจิงหวอสินะ ผมขอยอมรับว่าถ้าเทียบกับคนในโรงเรียนทหารกับหลินอี้ ผมถือว่าตัวเองยังประสบการณ์น้อยอยู่ แต่นี่เป็นการต่อสู้แบบเอาถึงชีวิต และผมคิดว่าผมสามารถฆ่าเธอได้ ผมก็แค่ไม่อยากเอาเปรียบจากตรงส่วนนั้นก็แค่นั้นเอง วิธีเดียวที่จะจัดการกับฝานปิงได้คือต้องฆ่าเขาด้วยการทุ่มสุดตัวเท่านั้น แต่ความสามารถในการฟื้นฟูตัวของเขายังสูงมากด้วย ในการต่อสู้ครั้งนี้ถ้ากลยุทธ์เอาชนะหมอนี่ไม่ได้ ก็มีแต่ต้องใช้มือคู่นี้จัดการแทนเท่านั้นสิ ถึงแม้ว่านายจะฝึกเรื่องกลยุทธ์มาบ้างก็เถอะ แต่นายก็ยังมีข้อบกพร่องอีกมาก ถ้าไม่ใช่เพราะอาศัยพลังปราณของตัวเองแล้วก็ นายเอาชนะฉันคนนี้ไม่ได้หรอกอย่ารอดูเถอะ ก่อนจะขึ้นไปแรงอันดับ7ฉันจะไม่เอาเรื่องนายก็ได้ แต่ถ้าขึ้นไปอยู่ระดับปรมาจารย์เมื่อไหร่แล้วก็ ต่อให้มีพลังปราณมากแค่ไหนก็ไม่สำคัญหรอก แม้จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครที่ไล่ตามผมทันเลยนะ ถ้ารุ่นพี่หลินอี้อี้จะใจดีขนาดนี้งั้นผมจะรอเจอพี่ตอนที่ผมอยู่แรงอันดับปรมาจารย์ก็แล้วกันนะครับ และในการศึกการแข่งขันผู้ชนะได้แก่ฝานปิงจากโม่โวค่ะ เก่งสุดๆไปเลยแรงอันดับ3สุดยอด นายทำได้ดีจริงๆ เอาชนะหลินอี้อี้ได้แบบนี้ มีใครอีกไหมที่พอจะเป็นคู่แข่งที่สมเนื้อสมเนื้อ กับฉันก็ไม่อยากจะรังแกเขาหรอกนะ มันยังไม่สายเกินไปหรอกนะที่จะเป่าเธอให้กระเด็นนะ แต่นายก็เกือบเป่าเธอไปแล้วนี่เพื่อน ฝานปิงพัตเตอร์เฉิน ฝานปิงยินดีด้วยนะที่เอาชนะได้นะ ขอบใจนะ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องแสดงความยินดีหรอก อย่างที่หลินอี้อี้พูดนั่นแหละ ฉันยังอ่อนหัดอยู่มาก แถมยังไม่สามารถบรรลุแรงอันดับ3ขั้นสูงสุดได้สักที ถ้างั้นนายก็จะท้าแข่งอีก งั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ฉันยังไม่ได้ลองสู้กับคนที่อยู่ในสังกัดกองทหารเลย คิดว่าพวกนั้นน่าจะช่วยฉันได้เยอะเลยล่ะ ทั้งกลยุทธ์ทั้งประสบการณ์ในการต่อสู้ล้วนแต่ต้องได้มาจากในสนามแข่งสนามรบ ส่วนอื่นๆยกเว้นวิธีการฆ่าผู้ที่อ่อนแอกว่า หรือการหลบซ่อนตัว ฉันยังคิดว่าตัวเองยังมีทักษะพวกนั้นไม่พอที่จะเอามาปรับใช้ในการต่อสู้นะ ดูเหมือนจะอัพไขกระดูกได้ทั้งตัวแล้วจริงๆสินะ เธอดูหนักกว่า อาจารย์ครับ ที่นี่มีคนอยู่ตั้งเยอะ ปล่อยผมลงเลยนะ ฉากสวย เลียวต้าหลี นายใช่ไหมที่เป็นคน แพร่ข่าวลือทางอินเทอร์เน็ตน่ะ ไอเรื่องความสัมพันธ์คลุมเครืออะไรนั่นนะ นี่เด็กน้อยในฐานะที่เป็นโซเชียลมีเดีย ห้ามไม่ให้มีการเผยแพร่ข่าวที่ยังไม่ได้รับการยืนยันโดยเด็ดขาด คงจำได้ใช่ไหม ฉันเป็นคนแสดงแต่นายไม่ควรที่จะถ่ายไง ไปกันเถอะ ไปสถาบันวิจัยกัน ไม่เอาผมจะไปท้าแข่งกับฉินชีเฟิงกับเกาเชียงที่สังกัดอยู่ที่กรมทหาร พวกนั้นไปปฏิบัติภารกิจอยู่ งั้นผมก็จะกลับบ้าน ไม่ต้องอายหมอไปหรอกน่า อีกอย่างจะได้ช่วยเธอเข้าใจถึงสถานการณ์ตัวเองได้ถูกต้องด้วยยังไงล่ะ ตอนนี้ไม่มีใครมองเธออยู่หรอกนะ และใครเขาจะสนใจกันเธอว่าเธอคิดอะไร ที่อยากต้องหาวิธีปิดปากเอาไว้ก่อน เผื่อในอนาคตจะได้ไม่มีปัญหา ผมเพิ่งเอาชนะหลินอีอีมานะ อาจารย์ช่วยดีใจกับผมหน่อยไม่ได้เหรอ ผู้คนย่อมต้องรักษาหน้าตัวเองในถิ่นของตัวเองอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะคุณเฉินอยู่ที่นี่ บางทีอาจจะมีผีร้ายมาตามรังควานเพื่อรอชำระแค้นผมอยู่ก็ได้ วายร้ายน่ะได้ถูกกำหนดตัวเอาไว้แล้ว เพื่อเธอบรรลุขั้นที่7 เมื่อไหร่จงไปล้างแค้นเราชูและเอาชนะเจ้าหมูนั่นให้ได้ เราจะมัวพูดจาไร้สาระไม่ได้มีหวังจะถูกจับกดลงดิน ต่อให้ผ่านไปหลายปีก็ยังใจร้อนไม่เปลี่ยนเลยนะ ผมไม่กลัวพวกเขาหรอก โม่โหจะต้องก้าวข้ามจินวอไปให้ได้ ท่านเฉินนักเรียนของจินวอไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่ทางมหาลัยยังไม่ได้เด็กนักเรียนดี มีความสามารถเข้าทุกปี พรสวรรค์ไม่คงอยู่ไปตลอดหรอกนะครับ ไม่สงสัยเลยว่าทำไมพวกเขาถึงได้อ่อนแอลงเรื่อยๆแบบนี้ ถ้าผมเป็นท่าน ผมคงทนดูแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ไม่ใช่เพิ่งพูดว่าต้องรักษาหน้าตัวเองศักดิ์ศรีของตัวเองหรอกเหรอ นี่เราส่งหลานสาวไปเรียนที่โม่โหวที่ทำถูกแล้วใช่ไหมนะ ดูเหมือนจะสายแล้วสิ แล้วก็ได้เวลากลับไปที่เจียนานแล้วด้วย อาจารย์ฝ่ายพี่กลับก่อนนะคะ นี่เราไร้ตัวตนขนาดนั้นเลย ครูเองก็จะกลับโม่โหวแล้วกัน ต้องไปเช็คอะไรหน่อย ครูคงไม่ได้ไปที่สังกัดกรมทหารกับเธอ หวังว่าจะไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ เข้าใจแล้วครับอาจารย์ลี ความหวังความมั่นใจของอาจารย์จะไม่หดหายไปนะใช่ไหม แรงระดับ6ขั้นสูงสุดรับมือกับพลังจิตของปรมาจารย์แบบนั้นได้สุดยอดไปเลยใช่ไหม บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องขำๆของคนแก่เขาก็ได้นะ ทำไมถึงออกไม่ได้ล่ะเนี่ย